ดีจ้า นี่ผมสองเสียงทำนี่ Channel จ้ามันนี่สิพามาเลาะหัวเลาะสวนกับน้องกินเต็มนะจ๊ะเนาะ ว่าน้ำลดหรือยังเนาะนี่ค่ะ มื้อนี้ ลองนี่สูบไปเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ค่ะน้ำเพิ่งกานี่ ยังแบบนี้ยังคงทีอยู่นะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังเนาะนี่ค่ะ ขึ้นซ่าแต่ว่าเป็นหยังกะธรรมดาเลยจ้ะเพราะน้ำข้างนอกเพิ่นสิสูงกว่า ค่ะ ไปเบิ่งข้างล่างดีกว่าข้างเทิงบ่มีปัญหาแล้วนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งข้างล่างกันจ้ะไป มาเบิ่งน้ำในสวนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นลดบ่ เวลาสูบก็ลดเนาะค่ะเนาะใช้เวลาเศร้าสูบน้ำข้างนอกหลายเพิ่นก็ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วจ้ะแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้เพิ่นได้หายใจเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่จ้ะลดหลายอยู่พี่น้องนี่ค่ะน้ำข้างนอกก็ลดลง เรื่อยๆแต่ว่าลดบ่เร็วเนาะจ้ะเนาะพี่ นี่จ้า ค่ะเครื่องก็ทำงานหนักเนาะ สูบมาหลายมือแล้วจ้ะ
สวนน้อยของเรา
อืมนี่ ลดลงมาแน่แล้วล่ะจ้า นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ น้ำก็ไหลออกนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ มารอเบิ่งน้ำเราจะพารอเบิ่งต้นกล้วยข้างในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะว่าเติบโตไปหอดไซแล้วว่าเพิ่นถึงน้ำแล้วเพิ่นเฉาบอเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า อันนี้คือหน้าเขาของเฮาเนาะ แล้วถ้าพี่น้องกินเต็มมาเบิ่งพี่ก่อน นี่ เป็นหยัง ปิดไว้ก่อนก็ได้ ใส่ใส่เครื่องใหญ่นี่ค่ะก็ลดแล้วล่ะจ้ะนี่ก็สิลดไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่า น้ำส่วนนอกก็ลดไปเรื่อยๆนี่ค่ะ นี่ สู้กับน้ำค่ะค่ะสองสามมือมานี่ค่ะ เพราะน้ำนี่ค่ะน้ำในส่วนนอกมันก็สูงกว่าน้ำในสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็สูบลงได้ประมาณนี้กับซุมือค่ะ นี่ค่ะให้เพิ่นได้หายใจค่ะคอยยังสวยแน่เนาะค่ะเนาะนี่ ค่ะให้เพิ่นได้เห็นโคนต้นไม้แน่นี่ค่ะ เมื่อวานก็ลงหลายกว่านี้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไวคักอยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำข้างนอกคนหลายซึมผ่านไตผืนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยต้นอันนี้ค่อยไปยั่งหรอกเนาะพี่น้องเอ้ยตายเรียบ
ต้นมะกอกยังไม่
ต้น ต้นมะกอกก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะอะโวคาโดก็เหี่ยวแล้วนุ่นโอ้ยบ่ยั่งหรอกพี่น้องเอ้ย
จะตายไปเถอะทุกคน
อืม จมน้ำเนาะ
แล้วละมุดจะเหลือไหม
ก็เร่งสูบอยู่ได้พี่น้องเร่งสูบอยู่แต่ว่า เอาบ่บ่บ่แน่ดอกเวลา อ่าน้ำลดอาจจะฝืนก็ได้เนาะ อ่ะไปน้องกินเต็มไป
ใช่
จ้ะ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ปิดเครื่องเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว อ่ะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะบ่ฮู้ว่าสิตกบ่ก็เป็นแบบนี้มาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีฟ้าห้องมีฟ้ามืดมาแล้วก็ เอาไปเบิ่งไปเบิ่งกล้วยทางนี้ก่อนกล้วยทางนี้ก่อน บ่ได้มายามเบิ่งผลดนล่ะมา นี่ค่ะ
ทางทาง
นี่
น้อยลง
นี่
ทุเรียนของเรา
นี่ นี่ป่าก็สิได้ตัดบัดนี้เตรียมเครื่องมือมาแล้ว ตัดออก นี่ค่ะมีบ่จักกิ่งดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัดออกเพื่อก็เติบโตดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ จ้ะ นี่ มา
ทุกคนดอกแค
ดอกแค่ดอกแค่กำลังเติบ เนี่ยเบ่งบานได้สิได้เก็บ อีหยังก็เหี่ยวอีหยังกันเบิดละเช้าน้ำเบิดละพี่น้องเอ้ยเอาไปเบิ่งกล้วยทั้งพี่น้องกินเต็มนี่ ต้นกล้วยทับทิมนี่ เพิ่นสิมักกับ น้ำจังซี่เพิ่นอยู่ใดเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมแบบนี้เขาก็รีบสูบออกเพราะว่าเขาเป็นกล้วยอื่นเพิ่นก็สิบ่เหลือเนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมเพิ่นนี่ก็ เพิ่นทนอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่ง นี่เครืองามๆ เครือนี้ของเฮากล้วยทับทิมเริ่มใหญ่เริ่ม เติบโตเบิ่งแต่ละงามแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้เบิ่ง เบิ่งแต่ละจ้ะนี่ กล้วยทับทิมหรือว่ากล้วยนาของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่เครือนี่เป็นเครือที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะนี่ค่ะ งามงามพี่น้องนี่ค่ะ มาเบิ่งทางพี่ ทางพี่กะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องพี่ว่า เห็นบ่จ้ะ ต้นเพิ่นยังดูดีดูแข็งแรงบ่เป็นหยังเพราะว่าขน้ำบ่ท่วมเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้ำท่วมก็ยานแต่ลูกกล้วยเพิ่นนี่แหละจ้ะเพราะว่า เพราะว่าหอยเชอรี่กินเอ่อเรียบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮาก็พยายามซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ ว่าจ้ะสิพาไปเบิ่งโซนข้างหน้าว่าเป็นจังไดแหน่เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอามาเบิ่งกล้วยโซนหน้าของเฮาเนาะจ้ะ ฝนก็เหมือนมาแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งตกเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ น้ำให้ยังในรถแหน่จังหน่อยตกมากก็ซ้ำมาเติมเต็มเนาะ อันนี้สูบออกเมื่อวานนะก็ยังยังดีอยู่พี่น้องนี่ค่ะ ยังยังใส่ได้อยู่ด้วยจ้ะหลงกล้วยเฮาก็ยังปกติอยู่ค่ะ โซนข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ อ่ามันเละๆน้องกินเต็มไปถึงยากไปเถอะมาเป็นเป็นขี้ตุ่มเลยเนาะจ้ะเนาะนี่เมื่อวานถ่วมเบิดจ้ะ นี่ว่าสูบออกเออยังยังใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวมืออื่นต่อไหมเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างยังยังต้องลงอีกยังท่านพอใจค่ะข้างบนพอใจอยู่นี่บ่บ่บ่เติมเข้ามาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นยังอยู่ดีอยู่ใดอยู่พี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งกล้วยกล้วยทับทิมสีเขียวจ้ะเครื่องงามๆของเขานี่แหละจ้ะ นี่ทับทิมสีเขียวด้วยจ้ะพี่น้องนี่
สองเครือเลยทุกคน
นี่จ้ะสองเครืองามๆเลยล่ะเอานี่เครือนี้แก่แล้วนี่ โอ้ยยังแก่ยังท่านแก่หลังกินเต็มเกือบแก่เอามาให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ย นี่สวยๆเลยจ้ะ ทับทิมสีเขียวด้วยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ เหมือนกล้วยหอมละจ้ะนี่จ้ะ รสชาติดีค่ะเหนียวหนึบๆนะคะเนาะกินละไปกินละสิติดใจเลยจ้ะพี่น้อง กล้วยทับทิมค่ะ อ่าสีม่วงกับสีเขียวกะรสชาติก็เหมือนกันละจ้ะ อร่อยเหมือนกันแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่เอามาเบิ่งทั้งพี่ค่ะเมื่อวานนี่อุ้ยน้ำปิ่มเลยพี่น้อง อ่าได้จมน้ำที่สองมือ ฝุ่นทั้งฝุ่น อ่าปกติจ้ะส่วนหนาปกติดีเนาะจ้ะเนาะค่ะ อ่าก็ไข่แน่หลงใจไปแน่เนาะค่ะเนาะ อ่ามักฮุงคุณยายก็ยังอยู่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันเหี่ยวเนาะจ้ะค่ะ มักฮุงคุณยายก็ส่วนหลังก็เหี่ยวเป็นทีเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะมามาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกล้วย อ่า อันนี้ไข่พัตตะบองจ้ะนี่ค่ะ กำลังออกมาใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ นี่เห็นบ่จ้ะน้ำเป็นขึ้นมา อ่านี่ บักพริกขี้หนูเฮายุบเลยพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ มามาทั้งผีอีกแล้วจ้ะเนาะ นี่ ปกติดีอยู่จ้าข้างหลังบนาเป็นห่วงเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ยังยังยังใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยลองกินเต็มมันสิลื่นมันสิมืน เฮาเฮาจะจะไปเถอะน้องกินเต็มนี่หัวาน้ำรดก็พอแล้วเดี๋ยวให้ให้ดินเพิ่งแห้งๆก่อนเฮาจัง อ่ายางเนาะนี่
แฉะมาก
ปกติดีอยู่จ้ะ แชะแชะนี่
แฉะแฉะ
น้ำพึ่งรดนะจ๊ะพี่น้องปะปะ นี่ค่ะ มามาเราเอาเบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้องให้ให้เห็นว่าน้ำลดเนาะค่ะเนาะอ่าโซนหนาเนาะจ้ะเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อ่าได้เห็นซ้ำนี่แล้วก็ รู้สึกดีแล้วเนาะจ้ะเนาะว่าข้างหน้าเฮา อ่าเหลือแต่โซนหลังเด้อพี่น้องเด้อเหลือแต่โซนหลังค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่กล้วยโซนหนาเฮากำลังเติบโต กำลัง นี่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ อ่าซ้ำนี่เพิ่นบ่เป็นหยังอยู่ใดนะคะนี่นอเพิ่นเนาะค่ะเราจะให้ได้ถ่วมนอเพิ่นกับถ่วมนอนี่ก็เออหอยเฉลี่ยไปกินหมดแล้วพี่น้อง
ทุกคนมีหัวปีด้วย
ไหน มีหัวปีด้วยโอ้มันออกถอกไหม เพิ่นละเอิญน่ะมาหาเอิญกล้วยถอกเนาะพี่น้องอ่ะเพิ่นละมีหัวปีด้วยอ่ะเรากินเต็มเลยไหนไปเบิ่งกัน กล้วยออกไหมบ่ โอ้ กล้วยออกใหม่ พูนตั้งปุ่นเครือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อทับทิมสีเขียวอู้ยานมืนเนาะค่ะน่าจะลื่นน้ำรถไหมพี่น้องพูดงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่จ้าปุ่น ปุ่นสองเครืออุ้ยทับทิมสีเขียวนี่ออกหลาย หลายเครือแล้วนี่ปุ่น ไปทางปุ่นอันนี้มีสองเครือด้วยจ้ะเด้อกำลังออกใหม่อันนี้ก็เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ไหนไหนไปไปไป นี่ กำลังออกใหม่อีกเครือหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ อ้าวทับทิมสีเขียวจ้า ก็สูบเส้สระเฮาเนาะค่ะเนาะแบบพ่อซำหนีก่อนในสระเนาะค่ะเนาะน้ำในสระก็สูงล่ะ เอาไว้เก็บไว้ใส่ต้นอาแรงเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ มีข้างหน้าสวนเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำในคลองเนาะจ้ะน้ำในคลองก็ลดลงเรื่อยๆพี่น้องน้ำในคลองเนาะค่ะเนาะหน้าสวนของเฮาเนี่ยละจ้ะ ลดลงเรื่อยๆ นี่ นี่ค่ะน้ำ ทั้งอ่าหน้าทั้งยังเฮาก็ ข้างหน้านี่ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่ข้างหลังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวต้องทำการสูบออกเนาะค่ะ อีกจักสองมือ นี่ค่ะ โอ้
บวบ
บวบ บวบ
ตรงนู้นน่ะ
เหรอ
ลูกใหญ่
โอ้เดี๋ยวก็ได้กินละบวบมีหน่วยละตัวพี่น้องเอ้ยบวบ
ตรงนี้
มีหน่วยละจ้าเห็นบ่จ้านี่ค่ะปลูกไว้กิน เหลือกินเขาก็ขายเนาะ
ลูกใหญ่โดนแท้ด้วย
อืมลูกใหญ่ล้นแทะโอ้แสดงว่า กระหลอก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 เขาสวนมา
แทะเยอะด้วย
กระหลอกตัวร้ายมากเลย
แทะเยอะด้วย
นี่จ้ะ นี่พี่น้องเนาะนี่จ้ะ เห็นบ่ อุ้ย ทับทิมมีเครือหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะคุณ
แทะ
กำลังเริ่มออก
อู้
นี่ค่ะกล้วยทับทิมสีเขียวนี่อ่ามีอยู่หลายอ่าต้นที่เพิ่นออกลูกนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
ตัว
นะ โอ้
แล้วก็นั่น
บวบเนาะเดี๋ยวเขามาเก็บมือลังเอาสำนีแล้วจ้ะพี่น้องมา น้องกิ๊บเต็มเขาเข้าบ้านแล้วพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วจ้ะเนาะกสิเข้าบ้านแล้ว ค่ะ ฟ้ากสิห้องกสิยานอู้ผุนติดเตาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกติดเตาอีกน้อยๆนี่ติดเตาติดเตาเครื่องงามๆเนาะค่ะเนาะ มีหนามขาลงเนาะพี่น้อง <laughs> มีหนามมีหนามจ้ะขาลงอ่ะ ไปน้องกิ๊บเต็มมาจบคลิปให้ป้า อ่ะจบคลิปฟังยังครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเกษตรของดี Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
มาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า